สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างต๋อย บ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเปิดตู้ปั้มน้ำมันหยอดเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้น้ำอ้อยเอากุญแจก่อน ไป นำทางไปเลย ก็มืดเลย แล้ว หมู่บ้านลืมยังพอบ่ หมู่บ้านลืมยังพอบ่
บ่
ที่พ่อบอกไง
ลืม
เอ้าที่ไปหลีดของน้ำแม่ ไปหลูดของน้ำแม่ไปหลีดดูนะไปหลูดของน้ำแม่
ลืมเบียร์ เงินมันเกิน
เหรอ
แต่หนูก็ลืม
อืม อืม โอ้ โอ้ย คือได้หน่อยเท่าน้อยเนาะ มื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านนะครับ พาลูกคนโตไปมอบตัวนะครับ อย่าดึงแฮงเด้อเทิงๆมันสิหลุด สายไฟอ่ะ อ่า ตู้เป็นของซิงเกอร์นะครับ ซิงเกอร์รุ่นแรก มีทั้ง ดีเซลและแก๊สโซฮอล์ ไป โอ้ยบ่มีผู้ใดมาเอาหญ้าไปให้งัวเลยว่ะ ขี้ข้านตัดนะเดี๋ยวนี้ ขี้ข้านตัดเอง อ้าว นับดู ได้เท่าไหร่วันนี้ สำหรับผู้ที่อยากทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจปั้มหยอดเหรียญ ลองดูนะครับว่าวันหนึ่งรายได้จะตกวันละเท่าไหร่ครับ ฟันเหนียวดังจอกจอกว่ะ น้ำอ้อยนี่คือผู้ที่มีวาสนาดีนะครับ เขาได้จับเงินทุกวันครับ <laughs> เขาเป็นคนรับหน้าที่เปิดตู้นะครับ อาชีพที่ได้จับเงินทุกวันอีกอาชีพหนึ่งก็คือ ค้าขายนะครับ กับนายธนาคาร โอ้เหรียญหลายเนี่ยแสดงว่าดีเซลดีเซลมีคนมาเติมหลายเดี๋ยวนี้ อ้าวดูสิถึงพันบ่หนูวะ
ถึง
ถึงเอานับดู เก็บเรียงให้เบิดแล้วก็นับดู ปกติเห็นถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าตู้ดีเซลผมรับแต่เงินเหรียญนะครับ เครื่องรับแบงค์เสียครับ นับแล้วนับแล้ว
พันห้าสิบ
เท่าไหร่ก็
พันห้าสิบ
พันห้าสิบบาท
อืม
ไม่ใช่พันห้าร้อยนะ
อืมไม่
พันห้าสิบบาทอ่า อ่าวันนี้ได้พันห้าสิบบาทครับ รายได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อวันประมาณพัน พันหนึ่งร้อยพันสองร้อยพันสามร้อยนะครับ <laughs> เเขาเซียนแล้วเขาเซียนแล้ว การนำเงินนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ